ผมขับรถจากกรุงเทพ ขึ้นมากลับมาบ้านนะฮะ ก็เปิดคลื่นสถานี ของคุณประเสริฐ อาจารย์ประเสริฐ ก็ฟังดูมาเรื่อยๆนะฮะว่า ปุ๋ยที่ดีดินต้องดีไม่มีเพี้ย ก็ว่า ปกติแล้วมันไม่เคยมีใครโฆษณาอย่างนี้
อืม
ก็เลยนำสิ่งที่ สถานีวิทยุหรืออาจารย์ประเสริฐที่แกพูดในสถานีวิทยุ ผมลองมาใช้ในช่วงนาปี ผมเห็นแล้วว่าสิ่งที่แปลกในเรื่องของ ผมใช้เนี่ยสิบ สิบกระสอบปุ๋ยเลยครั้งแรก
อืม
กับปุ๋ยเคมี สูตรสิบห้า สิบห้า ผมมาทำนาปีเนี่ยผมหว่านแค่ครั้งเดียว ช่วงประมาณข้าวได้ประมาณเดือนหนึ่ง
เขาเริ่มต้นนวัตกรรมนี้โดยการลดปริมาณการใช้ปุ๋ยเคมีจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ และทดแทนปุ๋ยเคมีในส่วนที่ขาดด้วยสารปรับปรุงดินต่างๆที่มาจากธรรมชาติ แทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ไม่ถึงหนึ่งเดือน สิ่งแรกที่ทำให้เขาประหลาดใจ นั่นก็คือลักษณะของดินที่ก่อนหน้านี้แข็งกระด้าง ไถพรวนแทบไม่ลง กลับเป็นหล่มจนถึงหัวเข่าอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว นากว่าแปดไร่ผืนนี้ได้ให้ผลผลิตแก่เขาถึงแปดตัน จากเมื่อก่อนได้มากสุดก็ไม่เกินห้าตัน สร้างความตื่นเต้นกับครอบครัวนี้เป็นอย่างมาก
ผมมองว่า จากที่เราเคยทำ ห้าตันหกตัน ปีแรกนาปีเนี่ย ผมได้ประมาณแปดตันกว่า นะฮะนั่นคือสิ่งสูงฮะสูงเกือบเท่าตัว เราถือว่าเฮ้ย มันเป็นเพราะปุ๋ย เป็นเพราะน้ำเป็นเพราะดิน
แต่นั่นก็ทำให้มนยังไม่ปักใจเชื่อ เนื่องจากข้าวเที่ยวนี้เป็นข้าวนาปี เขาจึงพิสูจน์กับข้าวนาปรังอีกรอบ แต่คราวนี้เขาได้เฝ้าสังเกตอย่างละเอียดทุกขั้นตอน โดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ฉีดยาฆ่าแมลง แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น พายุฝนได้กระหน่ำลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นอย่างหนัก น้ำได้เข้าท่วมแปลงนาอย่างฉับพลันในหลายพื้นที่ รวมทั้งของมนเองด้วย แต่เมื่อหลังพายุสงบ น้ำเริ่มลดลง ปรากฏว่าทุ่งข้าวหลายหมู่บ้านล้มพับระเนระนาดเสียหายแทบสิ้นเนื้อประดาตัว ยกเว้นนาข้าวแปดไร่ของเขา ที่ลำต้นยังยืนตรงตระหง่านไม่เอ็นอ่อนไปไหน ไม่นานต้นข้าวที่ฝ่าร้อนผ่านหนาว ก็เริ่มออกรวงสีทองเหลืองอร่าม ท้าทายแสงตะวันล้าเสมอกันทั้งแปลง เมล็ดข้าวเต่งเต็มเมล็ด เพลี้ยที่กำลังระบาดกัดกินแปลงนารอบข้าง จนเจ้าของยังเดินมาเตือนให้มนฉีดยาฆ่าเพลี้ย ถ้าไม่อยากเจ๊ง ก็ไม่ได้เข้ามาสร้างความเสียหายในแปลงนาของมนเลย ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ฉีดยา มิหนำซ้ำผลผลิตเที่ยวนี้ยังได้มากถึง เก้า ตันอีกด้วย
ช่วงที่น้ำท่วมบริเวณนี้นะฮะ ข้าวเขาจะล้มหมด
อืม
นะจากที่เราเห็นแล้วว่าข้าวเราตั้ง อันที่สอง แถวนี้น้ำท่วมหมดฮะ
อืม
แต่จะไม่ได้ไม่ได้แบบท่วมถึงข้าว
ท่วมนี่ตอนที่ท่วมนี่ท่วมเกิดจากอะไรพายุฝน
พายุฝนฮะปีปีห้าสี่
อืม
ที่ท่วมกันหนักพอดีน้ำเนี่ยมันจะล้นข้ามถนน ถนนที่เราเดินเข้ามาเนี่ยฮะ
อืม
จะล้นเข้ามานะแต่ว่าน้ำท่วมอยู่ประมาณสักหนึ่งประมาณเกือบหนึ่งเดือน นะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยพอน้ำลด ข้าวเรายังอยู่ ยังตั้งอยู่นะฮะ แต่กับนา ข้างนอกเนี่ยเราจะเห็นว่าพอน้ำลดข้าวก็เริ่มเริ่มล้มตาม นะฮะเริ่มล้มตาม เราก็จะ สังเกตว่าเอ๊ะนาเราเป็นอย่างที่อาจารย์พูดหรือเปล่า ที่เราได้ยินตามวิทยุ จนชาวนาแถวนี้เขามาถามว่า ใช้อะไร
อืม
เราก็บอกว่า ใช้ ยี่ห้อหนึ่ง
อืม
ที่เราไม่เคยได้ยินเลย
อืม
นะแต่ว่าผมเอามาทดลองใช้ดูก่อน
อืม
มนบอกกับทีมข่าวทอสทีวีว่าความเขียวสดเร็วทันใจของต้นข้าวหลังจากหว่านปุ๋ยไปนั้นไม่ได้บ่งบอกว่าข้าวจะให้ผลผลิตที่ดีเสมอไปอย่างที่ชาวนาส่วนใหญ่เข้าใจกันนั่นเป็นเพียงสิ่งที่ล่อตาล่อใจให้หลงเข้าใจผิดเท่านั้น
สิ่งแรกที่เห็นเนี่ยข้าวรู้สึกว่าจะไม่เขียวมากนะฮะ
อืม
ถ้าเราดูก็จะเขียวใบตั้ง ไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นแบบเฟอะเป็นอะไรงั้น ผมมานั่งดูแล้วก็นั่งดูว่าเอ๊ะทำไมข้าวถึง มันไม่งามเหมือนคนอื่นหรือเปล่า
อืม
เอ๊ะข้าวทำไมไม่เขียวจีเหมือนคนอื่นหรือเปล่า เฮ้ยอาจารย์ประเสริฐโกหกเราหรือเปล่า นะจนถึงระยะที่ข้าวตั้งท้อง เราเริ่มเห็นเพี้ยเขาลงละ จน เขามาบอกให้ผมว่าพอดีผมติดงาน ไม่ได้มาดู ท้องทุ่งนาว่าจะเป็นยังไง
อืม
เพราะติดประชุม เขาคิดบอกว่าเฮ้ยต้องเอายาไปฆ่าเพี้ยแล้วนะ
อืม
ผมว่าผมจะลองดู ว่าสิ่งที่อาจารย์ประเสริฐพูดเนี่ยจริงไหม
อืม
เมื่อทีมข่าวทอสทีวีได้ลงพื้นที่นะครับก็พบสิ่งที่น่าแปลกใจอย่างหนึ่งก็คือว่าแปลงนาของคุณมนผืนนี้นะครับไม่มีเพลี้ยเข้ามาระบาดสร้างความเสียหายเหมือนกับแปลงนาทั่วๆไปของชาวนาที่อยู่ติดกันในบริเวณนี้นะครับซึ่งเมื่อลองสังเกตเข้าไป ให้ชัดเจนมากขึ้นนั้นก็จะพบว่าลักษณะของต้นข้าวที่เห็นนะครับมีลักษณะเป็นลำต้นที่ แข็งตรง นะครับและอยู่กันไม่หนาแน่นเหมือนกับแปลงนาทั่วๆไปครับ
ในทุกๆเช้ามนกับลูกสาวก็จะขับรถ เอ ที วี คันนี้ออกตรวจผืนนาของเขาที่กำลังเจริญงอกงามพร้อมกับมีดด้ามยาวไว้สำหรับกำจัดวัชพืชยามว่างก็จะมานั่ง search หาข้อมูลนาข้าวและเทคโนโลยีการเกษตรต่างๆเพื่อที่จะนำมาปรับใช้ในนาของเขานั่นเอง
ผมคิดว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยน่าจะมาในทางที่ถูก
อืม
แล้วก็เชื่อว่าเราชีวิตที่เราเคยไม่มีไม่มีเวลาเนี่ย ก็น่าจะได้กลับมาผมทำอะไรแล้วผมต้องตั้งใจ
อืม
ผมจะใส่ใจ ผมจะมาเดินดูนาทุกวันว่านาผมมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อืม
นาของผมจะต้องทำอะไรบ้าง
ทุกวันนี้เริ่มมีคนมาขอจองซื้อพันธุ์ข้าวปลูกของมนล่วงหน้าแล้วกว่า สี่ร้อย ถังสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำมากขึ้นส่งผลให้เขาเริ่มวางแผนชีวิตใหม่โดยหันมาทุ่มเทและขยายกิจการนาข้าวปลอดสารเคมีอย่างจริงจัง
จากที่เขามาขอซื้อพันธุ์ ผมก็เริ่มเห็นแล้วว่าไอ้พันธุ์ข้าวต่อไปเนี่ย
อืม
ผมว่ามันหายากขึ้น
อืม
หาคนทำนาที่จะทำข้าวเพราะทุกวันนี้เกษตรกรทำเพื่อ ซื้อมาขาย ทำแล้วขาย
อืม
เขาไม่ได้คิดเลยว่าไอ้พันธุ์ข้าวเนี่ย มันสำคัญ
อืม
และพันธุ์ข้าวผมเชื่อว่า น่าจะแพงขึ้นตลอด เพราะมีแต่คน รุ่นเก่าละ
อืม
คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยมาทำนา ผมมองโอกาสของผมว่าผม จะทำสองอย่าง
อืม
นะฮะก็ ขายพันธุ์ข้าว แล้วปีนี้เขาก็เริ่มจองของผมน่าจะเกือบหมดแล้วฮะ
อืมอืม
ก็เชื่ออาจารย์ประเสริฐ
อืม
แต่เราก็ทดลองทำแต่ชาวนาเนี่ย เขาใช้ โฆษณาเหมือนกันอย่างเช่น ใช้ปุ๋ยเคมีตลอดผลอะไรดีก็นั่นคือความเชื่อมาตลอด
อืม
แต่สิ่งหนึ่งปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเรามองว่า เราจะทำยังไงให้สิ่งที่เราทำแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยให้ชาวนาเขารู้ จะยังไม่เชื่อ หรือจะอะไรก็แล้วแต่เราจะทำแปลงสาธิตของเราเนี่ยให้เขาเห็นผมจะปักป้ายไว้ให้
อืม
นะเดี๋ยวผมปักป้ายเสร็จแล้วผมอะไร ช่วงที่ เขาจะดูก็คือช่วงข้าวออกรวงนี่คือการเป็นวัดผล
อืม
นะฮะข้าวออกดีไหมข้าวล้มไหมข้าวเป็นเพี้ยไหมแต่เราพิสูจน์มาแล้วหนึ่งปี
อืม
เราทำให้ชาวนาห้าหกคนที่ทำตามเรา ลดลดในอะไรฮะหนึ่ง การเคมี
อืม
เรื่องของ
เคมียาฆ่าแมลง
สิ่งต่างเคมียาฆ่าแมลงต่างๆเราใช้บ้างไหมใช้บ้างแต่ให้น้อยที่สุด
อืม คือให้เป็นเหมือนผงชูรส
ใช่ครับ
อืม
คิดว่าถ้าอีกสักห้าปี ผมคิดว่าหน้าเคมีไม่น่าจะได้มา เยอะมากขนาดนี้อาจจะห้ากระสอบอาจจะเหลือครึ่งกระสอบเคมีก็ได้นะฮะเพราะเราก็พยายามดูดินตลอด
อืม
นะฮะจากดู ดินไถนี่จะค่อนข้างที่จะดูร่องฮะเวลาฉีดร่องนี่จะลึกมาก
อืม
ผมเป็นคนรุ่นใหม่ที่จะต้องกลับมาทำเกษตรเหมือนกัน ผมเชื่ออย่างนั้น เพราะผมเชื่อว่าถึงเงินเดือนจะอะไรก็แล้วแต่ แต่ไม่ได้ มันไม่ได้ให้ทำเรามีความสุข แต่วันนี้เราเริ่มเห็น ชีวิตที่เรา เอ้ย เงินก็พอหาได้ ชีวิตครอบครัวกลับมา อยู่กับครอบครัว มีเงินใช้ แต่ก็บอกว่าถามว่า ผมจะขยายได้ไหม ผมประกาศอยู่เสมอว่าถ้าใครขายที่นา ผมซื้อหมดเลย เพราะผมอยากจะเป็นเกษตร เกษตรให้คนอื่นเขาดูว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย เราประสบความสำเร็จได้อย่างไร นะฮะ เพราะเราคิดว่าการทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเรามีความตั้งใจ ค้นหาศึกษา ผมว่าประสบความสำเร็จได้
และภายใน สี่ถึงห้า ปีนี้มนก็จะลาออกจากงานประจำเงินแสนที่คอยบั่นทอนความสุขของครอบครัวที่ประเมินค่าไม่ได้ของเขาสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนเพราะเขาตระหนักแล้วว่าแผ่นดินทองเป็นเสมือนพินัยกรรมจากสวรรค์ในดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้มีเพียงชาวนาเท่านั้นที่ได้เป็นผู้ครอบครอง ธานัท มูลทองสง ทอชทีวี รายงาน
ผมมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า เงินทองนั้นเป็นของมายา แต่ข้าวปลานาไร่นั้น เป็นของแท้และเป็นความมั่นคงของชีวิต คุณมนนั้นมีที่ดินตกทอดมาจากมรดกของพ่อตาเพียงแค่แปดไร่ ได้ให้แม่ยายทำก็ทำแบบตามวิถีชาวนาทั่วไปที่ถูกสื่อมอมเมาให้มีการใช้แต่เพียงแค่สารเคมีอย่างเดียวไม่ได้นึกถึงเรื่องของสัจธรรมก็คือดินที่ดีคือปุ๋ยที่ดี แต่เมื่อคุณมนฟังรายการของเราแล้วได้ดูรายการของเราแล้วคุณมนก็บอกว่าอยากจะลองดูซิว่าไอ้ดินที่ดีเนี่ยมันจะเป็นปุ๋ยที่ดีได้ไหม แล้วมันจะเปลี่ยนชีวิตของชาวนาที่ยากจนได้ไหมซึ่งจะพูดไปแล้วคุณมนเองเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำนาเพราะเงินเดือนเหยียบแสนแล้ว แต่คุณมนเอง ก็อยากจะเป็นตัวแทนของชาวนาหลายๆคนในพื้นที่จังหวัดที่เขาอยู่ อยากจะรู้ว่าดินที่ดีจะเปลี่ยนชีวิตชาวนาได้ไหมเขาก็เลยลองทดลองการทำนาบนที่ดินที่เป็นมรดกของพ่อตาที่ทิ้งไว้ให้แปดไร่ แปดไร่คุณมนเองก็ได้ปลูกข้าวด้วยวิธีการ ด้วยนวัตกรรมด้วยสัจธรรมที่บอกว่าดินดีคือปุ๋ยที่ดี คุณมนก็ได้ค้นพบความจริงเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว สิ่งที่เขาเห็นก็คือแปดไร่เขาเก็บผลผลิตได้ถึงสิบเอ็ดเกวียน หรือว่าสิบเอ็ดตัน และสิ่งที่คุณมนเองคาดไม่ถึงที่มันเป็นผลต่อเนื่องมาจากดินที่ดีคือปุ๋ยที่ดี ปุ๋ยที่ดีใช้แล้วดินต้องมีไส้เดือนสิ่งที่ไส้เดือนหรือว่าที่ผมเรียกว่าโรงงานจากธรรมชาติอ่ะเป็นโรงงานโรงงานปุ๋ยที่พระเจ้าสร้างมาให้ ไส้เดือนนั้นได้ทำให้ผลผลิตของคุณมนนั้นเป็นข้าวที่ดี และก็ได้เกิดเหตุหนึ่งเหตุการณ์ที่หลายคนคาดไม่ถึงเกิดขึ้นก็คือในละแวกแถวนาของคุณมนเนี่ย เกิดภัยพิบัติเรื่องของพายุและเพี้ยระบาด ทำให้ข้าวล้มหมดและข้าวเสียหายหมดแต่ข้าวของคุณมนแค่เพียงแปดไร่สามารถตั้งตระหง่านและก็ชูความงดงามและสง่างามของผลผลิตเอาไว้ได้ จนทำให้ชาวนาแถวนั้นต้องมาขอซื้อข้าวของคุณมนเพื่อเอาไปทำพันธุ์แทนที่จะขายเกวียนละ หมื่นห้าพัน ตามที่โครงการรับจำนำทั่วไป แต่คุณมนกลับขายเป็นพันข้าว ได้เกวียนละ สามหมื่น แปดไร่ของคุณมนก็ได้เงินมาแปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ สองแสนกว่าบาทต่อหนึ่งฤดู และฤดูที่สองคุณมนก็ เป็นที่ รู้จักของชาวนาแถวนั้น ได้ทำนาได้ดีและมีชื่อเสียงฤดูที่สองก็มีคนมาขอซื้อไปทำพันธุ์ข้าวอีกสองฤดูเพียงแค่ผืนนาแค่แปดไร่ ก็ได้เงินไปห้าแสนกว่าบาท เอาละครับเรื่องเงินและทองผมก็ยังเชื่อว่าเป็นของมายาอยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณมนได้ค้นพบก็คือดินที่ดีคือปุ๋ยที่ดีปุ๋ยที่ดีใช้แล้วดินต้องมีไส้เดือนสิ่งนี้แหละครับที่ทำให้ชีวิตของคุณมนเปลี่ยนและคุณคุณมนเองก็กล้าการันตีด้วยตัวเองว่า สิ่งที่เขาค้นพบนั้นจะเปลี่ยนชาวนาทั้งประเทศได้
เดินทางมาไกล กายที่อ่อนล้า อุปสรรคปัญหามากมายเหลือเกิน เส้นทางยังแสนไกลแต่จะเหนื่อยเพียงใดไม่เคยหวั่น หวังเพียงเห็นเจ้าเติบโต ศรัทธาในจุดหมายก้าวไปด้วยคำสอน เกษตรกรคือผู้ให้ชีวิต แต่ชีวิตผู้ให้ กำลังจะตายฟ้ามืดมน ฉันคนนี้จะเป็นคบเพลิงส่องนำทาง พันธกิจของฉัน ก็คือนำความทุกข์ของเธอ ออกจากใจ เผาด้วยไฟที่ลุกโชน แม้น้ำตารินไหล ความตั้งใจไม่เคยแปรเปลี่ยนความสุขของฉันนั่นก็คือชีวิตที่สุขของเธอ